สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกทีหนึ่งกับช่องพ่อเอวาพาไปดู channel นะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ ก็จะพามาตกปลากัน นี่นะครับ เดินตามตูดน้องเข้าไปเขาบอกว่าจะพามานั่งตกปลา เอาบรรยากาศลมเย็นๆครับ
เสียงไผเอาวะ นนนนนน เนี่ยติดเห็นไว้ แต่จะชั่วนะ แต่จะแม่นนะ
ลงท่าแล้วครับท่าตกปลา
ปาโธ่ มันคือโหดเหรอวะ มาหอดคือสั่นกระดิ่งให้กันลิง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 
Hi
บูหน่อยบูเย่
how are you?
บูหน่อยบูเย่
คืออยู่บ่
คือแล้วคือเห็น
คือหิน โดนแล้ว
ผู้ใดขับไป
สบายดีผู้สุคนครับ
ครับ ไม่
โอ้ยมาบ่ทัน ปลาเลยนุ่น
บูแท้ซะน่ะ บูแท้บ่
สุดยอดสุดยอดโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ปลาบูครับ
ไปบุญตัวไง
ปลาบูครับ
ปลาบู คืออยู่มาโดนกันแล้วบ่เนี่ย
มาเบิ่ง
บูอีเดีย
5 โมง ว่ายน้ำไปเด้น่ะ
ฮะ
ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ
เมาเหรอวะ
ผัวกับเมียว่าซั่นเถอะ ถ้าผัวมันเฮาสิเป็นหยัง ฮะ นนท์
ฮะ
แต่ขาผัวมันแล้วเฮาสิเป็นหยังมัน
ฆาตกร
ฆาตกรแล้ว
แม่นบ่บ่แม่นเป็นผัวมันต่อบ่
เป็นฆาตกรก่อน
บ่เมาเบียร์เมาซ่าไป
เมาหยังบ่รู้เลย แต่หมอช้างแข็งแรงแท้
ตายแล้วไหว
5 นาทีก่อน
นะครับ
แต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัว
กั้นน้ำ เบา กั้นน้ำ
ตอบคำเดียวสั่นๆว่าบ่สั่น เอ้า คือได้ของผู้ใดมาน่ะ ฮะ หลุดซ้ำ
ได้ถ่าย2 วิ
ปลาหลุดซ้ำ เฮ้ย เดี๋ยวมัน
มา
ได้ยัง
ครับ มาเลย
ตัวแรกของวันนี้ครับ
ตัวแรกครับ
เออ เกียบครับเกียบ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เกียบไม่ให้แดกครับ ร้อยครับ
เรียบร้อยหนึ่งแต้ม
แต้ม
ร้อยต่อม
ลุ้นกันครับว่า
ลุ้น
ปลาไหลหรือปลาแปบ
ไปยังเนาะครับนี่
ปลาไหลครับ
บ่ไรบ่ไร
เฮ้ย
เฮ้ยปลาดูดมาไงเนี่ย
ไม่ใช่วะ
เฮ้ย
ปลาไหลครับ
บัวไรครับปลาดูดมาไงวะเนี่ย
ตายแล้วนะ
เฮ้ย
ปลาปลาซิวว่ะ
มันหมุดหน้าที่แกจะกินแล้วนะ โอ้ย
แล้วกินพิษเยอะอีก
เออ
กินเหยื่อปลาซิว
กินเหยื่อปลาซิว สยาม แสดงว่ามันหิว หิวแห้งเลยเนี่ย
ครับ
<laughs>
คือแห้ง
เนาะ
จานเอาวะจาน จะ เอาเปล่า
ว่าปากอยากได้มันได้แล้ว
อืม
ไม่อยากได้
เกือบได้หนึ่งแต้มแล้วยาม
ครับ
ได้แล้วหนึ่งแต้มจะปล่อย
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มแต่ไม่ใช่ปลาที่อยากได้
เอาวะเนี่ย
เอาไปเผานี่
นี่ไม่ได้เอาวะ
ปลาอะไร
แบบเหมือนเดิม
ปลาแปบเหมือนเดิม ประคองสองแต้ม
เอาละครับแต้มสองครับ
แต้มที่สองครับแต้มที่สอง หน่อยกว่าเก้าน้อยหนึ่งเนาะ
ตัวเล็กกว่าเดิม
ทำแต้มตอมทำแต้ม โอ้ย
นอน
นอนรอเลย หลุดไหม
หลุดไปอยู่วะ
อยู่
โอ้แวนตามมา คือ
คือไหม
คือ
มาแล้วมาแล้ว
ตัว
บัว
วัวไร
เฮ้ย หลุดวะ
นี่ เบ็ดหลุดอีกแล้ว
โอ้
โอ้
หลอกกินปลาซิวเรา ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ค่อยต่ำลงแล้วครับ เริ่มจะมืดแล้วปลากำลังจะเข้า ใจจดใจจ่อ ติดไหม
ไอ้
ติดปะ
ไม่ติด ติดติดติด
ไม่ติดไม่ติด
ไอตะกัวติดหิน
อย่าพูดอย่างนั้น
อย่างวัดไม่ได้กลางว่ากินอะไร
ไม่มาของไหมเจ๊ ไม่มาของไหม
นึกว่าได้ปลา สายหลีดกลับมาแล้วเหรอ
ดึงกันไปดึงกันมา
<laughs>
โอ้ยเปื่อย
เปื่อย
เปื่อยเลยเหยื่อ เปื่อย ทิ้ง ทิ้งใช่ไหม
ใส่ไหม
ยิกเนาะ
โอ้ยเหยื่อ
ก็บอกให้ทิ้งไปเลย
จะพากลับบ้านแล้วครับปลาบกินเบ็ดเดี๋ยวมาหานายพรานก่อนว่าจะได้นายพรานไหมนี่
เงียบครับเงียบ
เงียบ
ได้แค่2 แต้มครับวันนี้
แต่2 แต้มจะพากลับบ้านแล้วค่ำ
ครับผม เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม
โอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
บ๊ายบาย